สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร ครัวบ้านๆเสียงเนอๆนี่เลยจ้า เมนูวันนี้นะคะ เมนูแซ่บๆจ้า ต้มยำปลานิลนะคะ ปลานิลนี่ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย วันนี้ปลานิลตัวไม่ใหญ่นะคะ ก็จะหั่นได้ สี่ห้า ชิ้น แล้วก็จะมีเห็ดฟางนี่นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มะเขือเทศใช้สองลูกนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ ข่า แล้วก็หัวหอม พริกเม็ดแดงตบๆนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว ใบมะกรูด นี่ เครื่องต้มยำของเราครบแล้ว เราก็ไปทำการต้มกันเลยจ้า ตั้งน้ำนะคะให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ต้นหอมลงไปเลยจ้า ต้มยำนะคะ ปลานิล วันนี้ต้มแบบสดๆเลย ไม่ได้นำไปทอดนะคะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลานิลลงไปเลยจ้า ใส่ไปแล้วเราก็ยังไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวจะเหม็นคาว เมนูต้มยำนะคะ ก็เป็นเมนูแซ่บๆจ้า ใส่พริกที่เราซอยไว้เลย พร้อมกับมะเขือเทศ ว้าว พริกเต็มหม้อเลย เผ็ดแซ่บถึงใจแน่ๆ นี่นะคะ ใส่เห็ดฟางลงไปเลยจ้า ต้มยำนะคะ เป็นเมนูพื้นบ้าน เมนูบ้านๆนะคะ ซดน้ำร้อนๆ อร่อยมากๆเลย ใส่น้ำมะนาวลงไป นี่นะคะ เราก็ต้มทิ้งไว้ให้เดือด ให้เห็ดแล้วก็ปลาสุกนะคะ นี่ มันก็จะมีฟองออกมาแบบนี้ เราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ ก็จะทำน้ำ ทำให้น้ำต้มยำของเราใสนะคะ ต้มยำปลานิลน้ำใส เห็ดฟาง นี่เลยจ้า เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ช้อนฟองออกไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีฟองขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ นี่เดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอม น่ากินจังเลยวันนี้ใช้ปลานิลตัวไม่ใหญ่นะคะ ก็จะซื้อมาไว้ในตู้แช่แข็งไว้นะคะ นึกอยากทำอะไรก็เอาออกมาทำกินนะคะ มีปลานิลนี้นะคะ ก็จะทำได้หลายเมนู สมพรก็ทำไปหลายเมนูแล้วนะคะ วันนี้ก็นำมาต้มยำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ ปลาสุก เห็ดสุก ก็พร้อมใช้ได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ใครชอบเมนูต้มยำเมนูนี้บ้างเอ่ย นี่ปลานิลเนื้อขาวๆ อร่อยอร่อย เห็ดฟางก็นุ่มๆ กินอร่อยนะคะสำหรับเห็ดฟาง นี่เราก็ปล่อยให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสกันเลย สมพรก็กะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว หรือใครอยากเพิ่มเปรี้ยวนะคะ เพิ่มความเผ็ดก็สามารถที่จะปรุงเพิ่มตอนเวลาเราทานเวลาเรากินได้นะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ นี่เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ทั้งใบเลยจ้า ก็ทำกินเองนะคะ เราก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นครัวบ้านๆนะคะ ทำกินเป็นประจำ นี่เสร็จแล้วจ้า เมนูปลานิลต้มยำน้ำใสเห็ดหอม นี่น่ากินมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ